ค่ะ ก็มาถึงข้ออ้างข้อสุดท้ายกันค่ะ ข้อที่ห้าที่ว่ายังไม่พร้อมนะคะ ข้อนี้ก็เป็นคำพูดคำพูดหนึ่งนะคะที่เราสามารถเนี่ยวัดระดับได้ว่าใครคือผู้นำนะคะ แล้วก็ใครคือผู้ตามได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าคนที่จะเริ่มทำงานเนี่ย คนที่จะเริ่มทำงานทั้งที่ยังไม่พร้อมเนี่ย ก็คือมีลักษณะการเป็นผู้นำ เพราะรู้ว่าเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องใหม่ มันเป็นนวัตกรรมนะคะ สิ่งที่ผู้คนยังเข้าไม่ถึง สิ่งที่ผู้คนยังไม่รู้จักกันเยอะ ผู้นำเนี่ยก็เลยต้องเอาตัวเองเข้ามาลอง ลองผิดลองถูก นับว่าเป็นคนที่เสียสละนะคะ เพื่อที่จะเอาตัวเองเนี่ยเข้ามาศึกษา เข้ามาหาความรู้ แล้วนำไปถ่ายทอดให้กับคนอื่นๆทั่วไปต่อไปนะคะ ส่วนผู้ตามก็จะบอกว่า รอให้ทุกอย่างมันพร้อมก่อนนะคะ บริษัทยังปิดนู่นปิดนี่ ยังแก้ไขนู่นแก้ไขนี่นะคะ ทั้งตัวเองด้วย ทั้งบริษัทด้วย ทั้งระบบด้วย ก็ยังไม่พร้อม ก็ยังไม่ทำ รอกันไปก่อน ก็ว่ากันไปแบบนั้นนะ แต่อย่าลืมนะคะว่า ถ้าเมื่อไหร่ ถ้าวันไหนที่ความพร้อมมันมาเนี่ยนะคะ จะเป็นตัวชี้วัดว่าคนที่อยู่ได้ คนที่ยังพัฒนา คนที่ยังทำอยู่คือผู้นำตัวจริงเท่านั้น แล้วถ้าคุณรอให้วันนั้นพร้อมนะคะ คนก็จะเข้ามากันเยอะแยะมากมายค่ะ ในนั้นก็จะมีคู่แข่งเยอะละนะ ก็จะมีคนที่เก่งๆ คนที่เป็นกูรู คนที่เป็นระดับอาจารย์นะ คนที่เป็นระดับตัวแม่นะคะ ของเครือข่ายต่างๆนะคะ ก็จะมาทำการตลาดแข่งกับเราเยอะแยะมากมาย ทีนี้เราจะแข่งกับเขาได้ไหม เราจะเอาอะไรไปแข่งกับเขานะคะ แต่ลองคิดกลับกันดูนะคะว่าถ้าเราลองเริ่มต้นทำตั้งแต่วันนี้ทั้งที่อะไรอะไรมันยังไม่พร้อมเนี่ยค่ะ เราเรียนรู้ไปด้วย ลองผิดลองถูกไปด้วย ฝึกมือไปด้วย ทำไปด้วยเนี่ย ในขณะที่หลายๆอย่างยังไม่พร้อมเนี่ย มาปรับความคิดของตัวเองค่ะ เข้ามาก่อน ทำก่อน แล้วพอถึงวันนั้น วัน วันที่ทุกอย่างมันพร้อม คนที่เขารอที่จะเข้ามาเนี่ย คนที่ว่าไว้เมื่อกี้ คนที่ว่าเก่งๆ คนที่ว่าเป็นกูรู คนที่ว่าเป็นตัวพ่อตัวแม่ทั้งหลายเข้ามาแล้วเนี่ย ลองคิดดูว่าถ้าเข้ามาต่อจากเราเนี่ย อะไรมันจะเกิดขึ้นนะคะ ลองจินตนาการดูนะคะ นะ สำหรับวิดีโอชุด ห้า ข้ออ้างของคนล้มเหลวนะคะ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ เอาไว้พบกับโค้ชในวิดีโอต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ